หนังสือเสียงเรื่อง Contextual Marketing การตลาดแบบฉวยโอกาสรอบตัวมาเป็นยอดขาย เขียนโดยณัฐพลม่วงธรรม สำนักพิมพ์ช็อตคัท อ่านโดยกันพลสงคราม สงวนลิขสิทธิ์โดยบริษัทอมรินทร์พรินติ้งแอนด์พับลิชชิ่งจำกัดมหาชน Mobile Context สาม การตลาดแบบกวนๆ ชวนลูกค้าให้เข้าไปป่วนร้านคู่แข่ง อย่างที่รู้กันว่าโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนทุกเครื่อง ล้วนมีความสามารถพื้นฐานอย่างการระบุตำแหน่งที่ตั้ง หรือ จี พี เอส ที่สามารถแชร์ location เวลาเราเช็คอินกับโซเชียลมีเดียหรือแอปพลิเคชันใดๆก็ได้ แล้วความสามารถในการแชร์ตำแหน่งที่ตั้งแบบแม่นยำนั้น ก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงต่อโลกการตลาดและการทำธุรกิจเป็นอย่างมาก เริ่มจากแต่ก่อน เราจะเดินทางไปไหนทีก็ต้องจำเส้นทางให้แม่น หรือไม่ก็มีพื้นที่ในใจ ต้องพยายามอ่านสถานที่โดยรอบว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหน เพราะในสมัยนั้นไม่มีอุปกรณ์ใดที่สามารถบอกได้ว่าเรากำลังอยู่ตรงไหนได้อย่างแม่นยำเลย เมื่อสิบปีก่อนผมไปประเทศญี่ปุ่น ผมต้องมีแผนที่เส้นทางรถไฟใต้ดินติดตัวเสมอ แล้วก็คอยเงี่ยหูฟังตลอดเวลาว่าตอนนี้เราถึงสถานีนี้แล้วนะ เพื่อที่ผมจะได้ไม่หลงทาง ไม่ว่าตอนจะออกจากที่พักไปเที่ยว หรือกลับจากการเที่ยวที่เหน็ดเหนื่อยแล้วเข้าที่พักตอนค่ำ เมื่อผมเงยหน้าขึ้นมาตอนออกจากสถานีรถไฟใต้ดิน ผมก็ต้องพยายามอ่านบริบทโดยรอบ แล้วก้มหน้าดูแผนที่ว่า ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนแล้วนะ แต่ชีวิตทุกวันนี้เหรอครับ สะดวกสบายมาก แค่เรามีโทรศัพท์มือถือที่เป็นสมาร์ทโฟนสักเครื่อง ซึ่งไม่ว่าราคาถูกแค่ไหน ก็ล้วนมีความสามารถ จี พี เอส ระบุตำแหน่งที่ตั้งของโทรศัพท์มือถือได้อย่างแม่นยำ จนทำให้การเดินทางไปไหนมาไหน ยังสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย กลายเป็นเรื่องง่ายมาก จนผมคิดว่าเด็กรุ่นใหม่ Gen Z จะต้องจินตนาการไม่ออกแน่ ว่าคนวัยสามกลางค่อนปลายอย่างผม เคยใช้ชีวิตแบบไม่มี Google Maps ได้อย่างไร ดังนั้นเราจึงปฏิเสธไม่ได้ว่า เจ้าฟีเจอร์ จี พี เอส นี้สำคัญต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเรามากขนาดไหน และกับการตลาดก็เช่นกัน ผมจึงมีกรณีศึกษาการใช้ฟีเจอร์ที่ใครๆก็คุ้นเคยจนมองข้ามมาให้ดูว่า เราสามารถเอาบริบทของสถานที่มาใช้ทำการตลาดให้มีความน่าสนใจ จนสามารถทำให้มีลูกค้าเข้ามาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของแบรนด์นี้ได้มากกว่า สอง ล้านครั้ง ในระยะเวลาสั้นๆ ไม่กี่วันครับ ถ้าให้คุณลองคิดดูเล่นๆว่า คุณจะทำแคมเปญการตลาดแบบไหน โดยใช้บริบทของพื้นที่หรือระยะทาง เพื่อทำให้ลูกค้าที่คุณต้องการให้มาดาวน์โหลด หรือแม้แต่ซื้อสินค้าหรือบริการของคุณ พูดแบบนี้คุณอาจคิดว่า ก็ทำการตลาดชักจูงลูกค้าที่เข้ามาใกล้ร้านเรา แต่ยังไม่ยอมซื้ออย่างไรล่ะ ถ้าคิดแบบทั่วไปก็ใช่ครับ แต่ถ้าเรามัวแต่คิดแบบทั่วไปใครก็คิดกันได้ แล้วการตลาดของเราจะโดดเด่น ท่ามกลางคู่แข่งมากมาย จนลูกค้าจดจำเราได้แบบฝังใจ จนอยากจะเดินเข้ามาหาเราเองครั้งหน้าได้อย่างไร จริงไหมครับ Burger King แบรนด์ที่มี character สุดกวน กับโปรโมชั่นสุดป่วนไม่เหมือนใคร ใครที่เคยติดตามผลงานแคมเปญการตลาด หรือโฆษณาของ Burger King มามากพอ คงรู้ว่าแบรนด์นี้มีความกวนและป่วนแบรนด์อื่นเข้าไปทั่ว โดยเฉพาะกับแบรนด์คู่แข่งอย่าง McDonald's ที่ Burger King ชอบออกมากัดเป็นประจำ และแน่นอนว่าการตลาดแบบ Contextual Marketing ในครั้งนี้ที่ Burger King ทำก็แสนจะกวน และยังสร้างความป่วนให้กับคู่แข่งอย่าง McDonald's ไม่น้อย เพราะตอนปี สองพันสิบแปด ที่ Burger King ได้ทำการเปิดตัวแอปพลิเคชันใหม่ แน่นอนว่าวัตถุประสงค์หลักของการที่แบรนด์สร้างแอปพลิเคชัน ก็ต้องหนีไม่พ้นทำให้ลูกค้าที่ตัวเองต้องการเข้ามาดาวน์โหลดและเริ่มใช้งานให้เร็วที่สุด ปกติแล้วเรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องซับซ้อนแต่อย่างใด ก็ลงโฆษณาประเภทดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไป หรือไม่ก็ทำแคมเปญประเภทลดแลกแจกแถม ให้ลูกค้าที่ยอมดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน และเริ่มใช้งานในครั้งแรก แต่ก็นั่นแหละครับ ถ้าทำแคมเปญการตลาดแบบธรรมดาที่ใครๆก็ทำกัน มันคงไม่ใช่สไตล์ที่แบรนด์อย่าง Burger King เลือกทำเป็นแน่แท้ พวกเขาเลยคิดใหม่ด้วยมุมกลับ และก็กลับจริงๆครับ ด้วยการออกโปรโมชั่นพิเศษที่ลูกค้าผู้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน จะได้รับก็ต่อเมื่อเข้าไปใกล้ร้านแมคโดนัลด์มากพอ Whopper Detour แคมเปญการตลาดแบบ Contextual Marketing สุดแสบ เดิมทีเรามักจะได้คูปองส่วนลดเมื่อเข้าใกล้ร้านค้าของแบรนด์ แต่ที่ Burger King ทำกับแคมเปญการตลาดที่ชื่อว่า Whopper Detour นั้นเป็นคนละเรื่องเลย เพราะยิ่งคุณเข้าใกล้ร้านคู่แข่งอย่าง McDonald's มากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งได้ส่วนลดในการซื้อ Whopper ที่เป็นแฮมเบอร์เกอร์ของ Burger King ไปมากเท่านั้น โดยแคมเปญกระตุ้นการดาวน์โหลดและใช้งานแอปพลิเคชันใหม่ของ Burger King ในครั้งนี้ บอกกับผู้ใช้งานว่า เราจะมีส่วนลดแบบบ้าระห่ำให้ ที่ไม่ว่าใครก็สามารถซื้อ Whopper ได้ในราคาแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์เท่านั้น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์ ถ้าเปรียบบริบทเป็นเงินไทยก็คงอารมณ์สลึงเดียว ด้วยราคาที่เหมือนแจกฟรีแบบนี้ แน่นอนว่าถ้าไม่ยากลำบากขนาดต้องไปบุกน้ำลุยไฟ หรือไปดาวอังคาร ก็ต้องมีคนร่วมกิจกรรมและยอมทำตามมากมาย แต่เงื่อนไขที่ Burger King ตั้งไว้สำหรับคนที่อยากได้ส่วนลดนั้นออกจะแปลกไปทางประหลาดแบบที่ไม่มีใครเคยทำ เพราะกติกาของแคมเปญการตลาดนี้ตั้งไว้ว่า ถ้าคุณอยากได้ส่วนลดที่ว่ามา ก็ต้องขับรถเข้าไปใกล้ร้านแมคโดนัลด์ในระยะ สองร้อย เมตรโดยประมาณครับ เพราะเมื่อโทรศัพท์มือถือเครื่องนั้นที่มีแอปพลิเคชันของ Burger King เข้าถึงตำแหน่งที่ตั้งของเครื่องแล้ว ก็นำไปตรวจสอบกับตำแหน่งที่ตั้งของร้านแมคโดนัลด์รอบตัว ก็จะพบได้ทันทีว่าใครเข้าเงื่อนไขที่ตั้งไว้ แล้วถ้าตรวจพบว่าโทรศัพท์มือถือของใคร เข้าใกล้ร้านแมคโดนัลด์ในระยะ สองร้อย เมตรแล้ว ก็จะปลดล็อกโปรโมชั่น Whopper ได้ในราคา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์ที่ว่ามา เพียงแค่ต้องรีบวนรถกลับมาใช้สิทธินั้นที่ร้าน Burger King นะครับ ไม่ใช่แมคโดนัลด์ แคมเปญนี้ต้องใช้ความพยายามไม่น้อยในการระบุตำแหน่งที่ตั้งพิกัดร้านแมคโดนัลด์ทั่วสหรัฐอเมริกาที่มีมากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน สาขาในปี สองพันสิบแปด เพื่อที่จะทำให้ลูกค้า Burger King สามารถเข้าถึงแคมเปญการตลาดนี้ได้อย่างครบถ้วนและเท่าเทียม เรียกได้ว่าเป็นการเล่นใหญ่ของ Burger King จริงๆ ที่ต้องการจะแกงแมคโดนัลด์ด้วยลูกค้าตัวเอง แน่นอนว่าเงื่อนไขตอนท้ายที่ระบุว่า เมื่อเข้าใกล้ร้านแมคโดนัลด์มากพอ ก็ต้องสั่งซื้อผ่านแอปพลิเคชัน แล้ววนรถกลับออกมายังร้าน Burger King ที่ใกล้ที่สุดนะ แต่ทาง Burger King ดันระบุเงื่อนไขดังกล่าวเป็นตัวหนังสือเล็กๆ แบบตั้งใจให้คนไม่อ่าน ก็เลยส่งผลให้ลูกค้าที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจำนวนมาก เข้าใจผิดว่าสามารถใช้สิทธิ์ดังกล่าวได้ที่ร้านแมคโดนัลด์ที่แอปพลิเคชันบอกว่าให้ขับรถเข้าไปใกล้ๆ ผลคืองานนี้ลูกค้าหลายคนขับรถเข้าไปยังร้านแมคโดนัลด์จำนวนมาก แล้วก็สอบถามพนักงานว่าตนเองจะซื้อ Whopper ในราคา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์ได้อย่างไร ทำเอาพนักงานแมคโดนัลด์จำนวนมากไม่เป็นอันทำการทำงาน เพราะต้องเสียเวลาไปหาข้อมูลว่าร้านเรามีโปรโมชั่นแปลกๆแบบนี้ออกมาด้วยหรือ เมื่อถามไปยังสำนักงานใหญ่ก็พบว่าโปรโมชั่นดังกล่าวไม่ใช่เป็นของร้านแมคโดนัลด์ น่าจะเกิดจากความเข้าใจผิดในการสื่อสารของ Burger King แล้วก็บอกลูกค้าต่อว่าถ้าจะใช้สิทธิ์นี้ก็ต้องขับรถวนกลับไปยังร้านของ Burger King ไม่ใช่ร้านแมคโดนัลด์ที่พวกเขาถูกส่งผิดมาครับ แต่ความสนุกยังไม่จบเท่านี้ เพราะเมื่อลูกค้ามาแล้วก็คาดหวังว่าจะได้ซื้อวอปเปอร์ในราคา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์โดยเร็วที่สุด ก็เลยทำให้ลูกค้าจำนวนมากสอบถามเส้นทางไปยังร้าน Burger King ที่ใกล้ที่สุด ทางพนักงานแมคโดนัลด์ก็น่ารัก อธิบายเส้นทางโดยละเอียดว่าออกจากร้านแล้วจะต้องเลี้ยวซ้ายหรือขวา หรือข้ามไฟแดงไปอีกกี่แยก แล้วร้าน Burger King จะอยู่ตรงไหนของฝั่งถนน และพอจะมีอะไรให้เป็นจุดสังเกตได้บ้างเมื่อใกล้ถึงแล้ว มีลูกค้าบางคนรู้สึกขี้เกียจขับไป ก็เลยถามพนักงานแมคโดนัลด์ตรงหน้าว่า สามารถเอาวัตถุดิบที่ร้านมีมาทำเป็นวอปเปอร์ให้ตัวเองกินแก้ขัดได้หรือไม่ ทางพนักงานก็น่ารักตอบไปตามตรงว่าทำได้แต่คงไม่ดีเท่า กลายเป็นที่ยอมรับและยืนยันไปในตัวว่าเบอร์เกอร์ของร้าน Burger King นั้นเหนือกว่าจริงๆ ผลลัพธ์ของความป่วนส่งผลให้ยอดดาวน์โหลดสูงกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านครั้ง สุดท้ายแคมเปญการตลาดแบบ Contextual Marketing สุดป่วนของ Burger King นี้ ก็พิสูจน์ได้ว่า การส่งลูกค้าไปหาคู่แข่งนั้นก่อให้เกิดผลดีมากกว่าเสีย เพราะแคมเปญการตลาด Whopper Detour ในครั้งนี้ สามารถสร้างยอดดาวน์โหลดได้มากกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านครั้ง ในระยะเวลาแค่ เก้า วัน แถมหลังจากเปิดตัวแคมเปญนี้ได้ไม่กี่ชั่วโมง ก็ขึ้นสู่อันดับหนึ่งของ App Store ในหมวดหมู่แอปพลิเคชันอาหารและเครื่องดื่มทันที แคมเปญนี้ส่งผลให้มีลูกค้าเข้ามาที่ร้านสูงสุดเป็นประวัติการณ์ตั้งแต่เปิดร้าน Burger King มา แถมยังมีการถูกหยิบไปพูดถึงตามสื่อต่างๆ มหาศาล จนประมาณการได้ว่า คิดเป็นเงินแล้วน่าจะมีมูลค่าไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทครับ ที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ แคมเปญการตลาดครั้งนี้ไม่ได้ดีแค่แจกส่วนลด เพราะเมื่อมีลูกค้าเข้ามายังหน้าร้านมากมาย ก็สามารถสร้างยอดขายด้วยการเสนอขายสินค้าอื่นเพิ่มและพ่วงไปด้วย ส่งผลให้ยอดขายหน้าร้านเอง ก็เพิ่มขึ้นสูงกว่า เจ็ด เท่าในช่วงเวลาดังกล่าว เรียกได้ว่าการขาดทุนจากการขายวอปเปอร์ในราคา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์ สามารถทำกำไรจากยอดขายส่วนอื่นมาถัวได้สบาย จากการตลาดแบบ Contextual Marketing โดยใช้วิธีการเล่นกับบริบทของพื้นที่หรือตำแหน่งที่ตั้งนี้ สามารถสร้าง อาร์ โอ ไอ หรือ Return of Investment ได้มากถึง สามสิบเจ็ดต่อหนึ่ง เอาง่ายๆคือ ใช้เงิน หนึ่ง บาท แต่กลับทำเงินได้ถึง สามสิบเจ็ด บาท พูดได้เต็มปากครับว่า แคมเปญการตลาด Whopper Detour สุดกวน และสุดป่วนนี้ คุ้มค่าและทำกำไรได้เป็นกอบเป็นกำมากเลยทีเดียว สมกับเป็นแบรนด์สุดกวนอย่าง Burger King จริงๆ เป็นอย่างไรบ้างครับกับการตลาดแบบ Contextual Marketing สนุกสนุก แค่ปรับตัวตามบริบทรอบตัวของลูกค้า หรืออาจจะสร้างเงื่อนไขใหม่ขึ้นมาว่า ถ้าลูกค้าอยู่ที่ไหน เราควรจะทำการตลาดแบบใดออกไป เพื่อเรียกลูกค้าเข้ามา แต่อย่าเผลอเปรี้ยวทำแบบ Burger King นะครับ เพราะผมก็ไม่กล้ารับประกันว่าจะมีใครทำออกมาแล้วได้ผลลัพธ์ดีพอเหมือนที่เขาทำได้ เริ่มต้นจากง่ายๆคือ คิดถึงสถานที่ที่ลูกค้าอยู่ที่เรารับรู้ได้ผ่าน จี พี เอส ในโทรศัพท์มือถือ จากนั้นก็เริ่มคิดต่อว่า ถ้าอยู่ตรงนี้เราจะทำการตลาดแบบไหน ถ้าอยู่อีกพื้นที่หนึ่งล่ะ เราควรทำการตลาดที่แตกต่างจากเดิมหรือเปล่า เราควรเริ่มคิดว่าเราจะทำอย่างไรให้เขาขยับเข้าใกล้เรามากขึ้น และนี่ก็คือการคิดแบบ Contextual Marketing นั่นเองครับ ฝากไว้ให้คิด เราจะทำการตลาดตามบริบทของสถานที่ที่ลูกค้าอยู่ได้อย่างไร เราจะทำการตลาดตามการเคลื่อนที่ของลูกค้าได้อย่างไร ถ้าลูกค้าอยู่ใกล้เรา เราจะทำการตลาดแบบไหนให้เขาอยากเดินเข้ามาใช้เงินกับเรา ถ้าลูกค้าอยู่ไกลเรา เราจะทำการตลาดอย่างไรให้เขาอยากเข้ามาหาเราที่ร้าน ถ้าลูกค้าอยู่ในพื้นที่คู่แข่งล่ะ ข้อนี้สำคัญ เราจะดึงให้เขาอยากก้าวออกมาเองได้อย่างไร
อย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทาง Amarinbooks